สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอ ภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า เข่านาแซง เข่านาแซงครับลองออกเสียงดูคำว่าเข่านาแซงนี่ครับเป็นคำนาม หมายถึงข้าวนาปรังครับ นาแซงก็คือนาปรังนั่นแหละนะครับ ประเทศไทยเฮานั่นครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับอ่าถ้าปีใดฝนดีฟ้าดีเฮากะอายิ้มแย้มแจ่มใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ของเฮาครับ การสิแก้ปัญหาของประเทศอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ขอให้มีน้ำเถอะครับ จังภาคอีสานนะครับเป็นภาคที่มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ขาดน้ำครับ ถ้ารัฐบาลสิเอาน้ำบ่สิมาจากโขงเลยชีมูลเนี่ยนะครับผ่านท้องทุ่งของภาคอีสานต่างๆแล้ว มันก็สิเฮ็ดให้น้ำนี่ไหลพาบพาบอ่าสู่ไร่นาของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็สิลืมตาอ้าปากได้ครับอ่าบ่ว่าสิเป็นอ่าข้าวนาปี ซึ่งเฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้ว หรือข้าวนาแซงข้าวนาปรังเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เฮ็ดเฉพาะพื้นที่ที่มีคลองชลประทาน หรือว่ามีน้ำเข้าไปได้ทั่วถึง ลังหม่องครับเฮ็ดสามเทื่อก็ได้เด้ครับในปีหนึ่งนี่ขอให้ว่ามีน้ำชาวชาวอีสานเฮานี่ขยันอดทนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับอ่าขอสรุปให้ท่านได้ฟังว่าคำว่าเข่านาแซงคือเข่านาปรังนะครับเข่านาปรังครับ ซึ่งก็เป็นเข่าที่ปลูกนอกฤดูกาลทำในทำนาแต่ว่ามันก็ให้ผลผลิตดีคือกันนะครับอ่าอันนี้ก็คำว่าเข่านาแซงครับ พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมือนี้สำบายดีครับ